ลืมไปเลยยังไม่ได้รีวิวคันนี้เต็มคันให้ชมนะครับ Ranger สีแดงสดใสเลขไมล์ 20,000 กว่าโลนะครับ ปีใหม่มาแล้วชุดแต่งเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเจ้าของเก่าทำไป 300,000 กว่าบาทนะครับ ฟอร์ด Ranger นะครับ รหัสรุ่นคือ 2.2 Gear Auto XLT นะ เป็นปี 2020 จดทะเบียน 2021 นะครับ ชุดแต่งเป็นอย่างไรนะครับ เริ่มจากนี่เลยจมูกนะครับติดตั้งใหม่เป็นตัวพิแรดนะครับ ใหญ่ๆเต็มๆนะกันชนหน้านะครับ Hamer ตัวเต็มนะครับ ครอบมาถึงตัวไฟหน้าแบบนี้เลยนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ แล้วก็ด้านล่างกันแข้งนะครับ Hamer แท้ด้วยนะครับ ช่วงล่างนะครับโอ้โหโหดมาก ใหญ่จริงนะ-44ขอบ 20 นิ้วนะ พร้อมยางปกติผมใส่ 33 ก็ว่าสุดแล้ว คันนี้ใส่ให้ถึง 35 นะครับ ก็เต็มมากตัวโช้คดีกว่านะครับ อัปเกรดมาใหม่เป็นของตัว Profender ใช่ไหมครับ พร้อมตัวนี่ปีกนกนะครับ ปรับองศาของตัว Profender เช่นกันนะครับ ข้างหน้ามีไฟ LED bar นะครับ ให้ 2 จุดเลยนะ ข้างหน้านะครับสามารถปรับแสงได้นะครับ เหลืองหรือขาวหรือกระพริบก็ได้นะ ข้างบนก็มีมาให้นะครับ โห ป่าแสบตาแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันจ้าจริงๆนะครับ บันไดข้างออฟโรด 4x4 นะครับสติกเกอร์นะครับก็เป็นลายลุยขี้โคลนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ roll bar ก็ยังเป็นงานเท่ๆของ Hamer เลยเพื่อนๆโอ้โห ครบชุดนะครับกันชนท้ายนะครับนี่ของตัว Outlander นะ ใหญ่ๆเต็มๆ พร้อมตัว ball joint หูลากให้ด้วยนะครับระบะ liner ให้ดูเลย ใหม่มากกริบจริงๆนะครับดูดิไม่มีริ้วรอยร่องรอยของการใช้งานบรรทุกมาเลยนะครับถัดมานะครับข้างนอกว่าสุดแล้วข้างในสุดกว่าอีกมาดูกันนะครับนี่เบาะเป็นเบาะหนังจากโรงงานนะครับพวงมาลัยนี่มีตัวครอบคาร์บอนเคฟลาใช่ไหมครับแต่ชุดเครื่องเสียงที่ไม่ธรรมดา เป็นดอก 10 นิ้ว sub คู่นะครับแล้วก็ power amp เนี่ยหลายตัวเลยกลางแหลมนะครับ sub นะครับใหญ่มากนะครับ 10 นิ้วคู่พร้อมงาน sound สวยๆ เปิดเพลงที่มีเบสเยอะๆนะครับจุกอกเลยนะครับเพราะว่าโอ้โหเสียงเขาลั่นจริงกลางแหลมมาใส่มาครบๆนะครับ preamp มาครบแบบนี้ฮะและจอนะครับก็เป็น Android ดูหนังฟังเพลง YouTube Netflix นะครับแล้วก็พรมเป็นตัว 6D แล้วนะครับเป็นไงของแต่งเยอะไหมล่ะคันนี้บอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับและเลขไมล์น้อยจริงนะเนี่ย 21,000 กิโลเท่านั้นนะครับคันนี้ตัว 2.2 ใช่ไหมครับก็ได้แรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับ แต่ว่า ฟอร์ดโชคดีอย่างหนึ่งคือเขามีโช้คอัพมาให้จากโรงงานใช่ไหมครับไม่ต้องคอยเขย่งไม่ต้องคอยเอาไม้เหล็กเด็กมาค้ำนะครับรุ่นนี้มันดีมาจากโรงงานอยู่แล้ว ห้องเครื่องไม่ต้องพูดถึงเนาะสภาพกริบเลยเพื่อนๆใหม่เอี่ยมนะครับบาร์โค้ดจากโรงงานตัวถังอะไรมาครบแบบนี้เลยนะครับและ body ไม่ present เยอะแล้วกันนะเดิมน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะใครหานะครับรถที่แบบ แนวแต่งครบอะแต่งครบแต่งลุยได้นะครับแล้วเลขไมล์น้อยๆปีใหม่ๆนะผมว่าคันนี้เนี่ยไม่ต้องทำเพิ่มแล้วนะครับเติมน้ำมันขับเท่ๆหล่อๆอย่างเดียวเลย ทำเองก็หมดประมาณ 300,000 ได้นะเซ็ตเนี้ยนะครับมาฟังราคาดีกว่านะครับวันนี้ต้นตาเสนอขายนะให้คุ้มค่าอีกแล้วนะครับในราคาเพียง 689,000 บาทเท่านั้นนะครับคุ้มไหมล่ะไม่ต้องไปเสียเวลาแต่งเองนะครับจ่ายตังค์ขับรถกลับบ้านได้เลยนะครับซื้อผ่อนได้ไหมได้นะ ผมก็มีบริการแฟนทุกที่ทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับและถ้าเรื่องผ่านแล้วไม่สะดวกมารับรถก็จะส่งให้ฟรีทั่วประเทศเช่นกันนะครับที่สำคัญยังรับประกันเครื่องเกียร์ต่อให้นะครับอีก1ปี 20,000 กิโลด้วยและสุดท้ายซื้อต้นตาลต้องได้รถแต่งเท่มีสไตล์กว่าใครๆแน่นอนตามคอนเซปต์เลยคันนี้